สวัสดีครับลุงพรคนเดินป่าอีกแล้วนะครับ ลุงพรจะมาดูต้นไม้อีกแล้วครับพอดีเมื่อวานลุงพรไปเที่ยวป่ามานะครับแล้วบังเอิญว่าฝนมันตก ฝนมันตกเลยไม่ได้ทำคลิปนะครับ ผมก็เก็บต้นไม้กลับมาอยู่นะครับก็หลายต้นอยู่สวยๆทั้งนั้นเลยครับเมื่อวานลุงพรกลับเก็บกลับมานะครับ ก็ได้มาหลายต้นมีทั้งด่าง ทั้งไม่ด่างทั้งสวยทั้งแบบกำมะหยี่ก็มีนะครับ แบบกำมะหยี่ก็มี เดี๋ยวลุงพลให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับ อันนี้คือ อะไรแล้ว <laughs> อ่าบิโกเนีย บิโกเนียป่านะครับบิโกเนียป่าอันนี้ก็อยู่แต่แถบน้ำตกนะครับ ใบก็สวยมากเลยครับบิโกเนียนี้ ต้นก้านก้านใบก็จะเป็นสีแดงนี่ลุงพลได้เอากลับมาใส่กระถางไว้นะครับ ก้านใบก็จะเป็นสีแดงด้านหลังก็จะเป็นสีแดงแดงยังไงเป็นมันแบบแบบม่วงๆนะ มันแบบม่วงๆมันไม่ชัดเจนนะครับก็ใบก็สวยมากเลยครับเห็นไหมครับ ใบก็แดงแบบกำมะหยี่เห็นไหมครับ ถ้ามันแห้งไอ้นี่มันมันมันโดนฝนตกมาเมื่อกี้มันเลยเปียกนะครับถ้ามันแห้งมันดูเหมือนกับว่ามันเป็นสีกำมะหยี่เลยนะครับ สีกำมะหยี่สวยมากเลยครับสวยมากเลยครับ ผมเมื่อวานที่ลุงพรเจอนะครับสวยมากเลย แต่ว่าลุงพรไม่ได้ถ่ายฝนมันตกนะครับ ฝนมันตกพรก็เลยต้องรีบเห็นไหมครับ สวยมากเลยครับลุงพรเก็บกลับมาหลายต้นอยู่เพราะว่ามันมันมันลุงพรเก็บมาจนหมดนั่นแหละ มันมีประมาณหกเจ็ดประมาณสิบต้นประมาณสิบต้นนะครับ ประมาณสิบต้น แล้วก็เปียกฝนตกมาเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับใบเขา สวยงามมากเลยครับสวยงามมากเลย ก้านก้านใบเขาก็แดงนะครับ ก้านใบก็แดง แล้วใบเขาออกสียังไงอ่ะ เอ๊ะหลวงพ่อพูดไม่ถูกเนาะ หน้าใบเขาเห็นไหมครับ ก็แดงแดงอมน้ำตาลหรือว่าดูดูเหมือนว่าเป็นเป็นกำมะหยี่นะครับด้านหลังเขาเห็นไหมครับ ก็จะออกแดงแดงแบบ เฮ้ยพูดไม่ถูกสี <laughs> พูดสีไม่ถูกครับแต่ว่าสวยจริงๆเลยนะครับสวยจริงๆเลยดูยอดอ่อนเขาดูยอดอ่อนเขาก็มีเห็นไหมครับ สีสวยมากเลยสีเหมือนสีกำมะหยี่เลยแล้วก็ก้านเขียวก็มีนะครับก้านเขียวก็มีไอ้ก้านแดงแต่ว่าใบเขียวนะครับเห็นไหมครับ แบบก้านแดงก็มีแต่ว่าใบก็จะเป็นสีเขียวตัวนี้เห็นไหมครับ ใบก็จะเป็นสีเขียว ใบสีเขียวก็สวยอยู่นะครับสวยที่ก้านก้านใบนะครับแต่รูปทรงใบก็คล้ายๆกัน นะครับดูดูดูขอบใบไอ้ไอ้ที่ว่าต้น ต้นใบสีแดงนะน้องพรพูดง่ายๆเอาใบสีแดงใบสีแดงดีกว่าเห็นไหมครับ ใบเขาจะเป็นหยักเห็นไหมครับสวยมากเลย ใบก็เป็นหยักอันนี้อยู่แถบแถวน้ำตกนะครับ ก็ต้องเลี้ยงแบบความชื้นให้เปียกหน่อยนะครับใส่ขุยมะพร้าวนะครับใส่ขุยมะพร้าว เลี้ยงให้เขาแบบว่าเขาได้กินน้ำเยอะๆนะครับเพราะว่าเขาอยู่ที่น้ำแฉะนะครับที่พรเก็บมาเมื่อวาน นะครับอยู่ที่น้ำแฉะก็นี่อีกตัวหนึ่ง ไอตัวนี้นั้น ก็สวยดีอยู่นะครับ แต่ว่า ลุงพรไม่รู้จักว่าก็คือต้นอะไรดูดอกดอกเขามีดอกด้วยเห็นไหมครับเขามีดอกด้วย เห็นไหมครับ สีชมพูดอกเขานี่ก็ยังไม่บานนะครับก็ยังไม่บาน ว่าใบเขา ต้นก้านใบเขาเป็นสีแดง แล้วใบเขาสีเขียวแล้วก็มีจุดขาวนะครับ เห็นไหมครับ แต่ชื่อต้นอะไรนั้นลุงพรก็ไม่รู้จักถ้าใครรู้จักก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับลองคอมเมนต์เข้ามาดู ดูต้นนี้ครับดูต้นนี้ครับ เหมือนว่าเขาจะเป็นจุดด่างๆนะครับต้นนี้เห็นไหมครับ อันนี้ก็ บีโกเนียเหมือนกัน แต่ก็จะเป็นจุดสีด่างขาวๆสาเหตุอะไรอันนั้นลุงพรก็ไม่ไม่ไม่แน่ใจเนาะ พรก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับสวยอีกแบบหนึ่ง สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ สวยมากเลยลุงพรก็เจอมาเมื่อวานหลายต้น นะครับผมก็เก็บมาใส่แก้วไว้ละสองต้นบ้างสามต้นบ้างแล้วแต่ต้นเดียวบ้างถ้าต้นใหญ่ๆแบบนี้ก็ต้นเดียวเห็นไหมครับ ต้นใหญ่ๆก็ต้นเดียวต้นเล็กๆก็สองต้นสามต้นนะครับ ใส่แก้วเอาไว้ ถ้าใครสนใจก็ลองทักเข้ามาดูนะครับ นะครับ อันนี้ก็ต้นอะไรนะพอไม่รู้จักนี่ฝนตก <laughs> ดินมันฉูดนะครับฝนตก แล้วก็เดี๋ยวก็ลุงพรล้างมันก็สะอาดสวยนะครับ เออดูก็ มีจุดเด่นนะครับมีจุดเด่น ที่เป็นสีขาวนะครับจุดเด่นก็เป็นสีขาวสวยมากเลยเห็นไหมครับ สวยมาก แต่ตอนโตนั้นก็เป็นยังไงนะลุงพรก็ไม่รู้เนาะแต่ว่านี่น่าจะโตแล้วนะเพราะว่าเขาออกดอกไปแล้ว เห็นไหมครับ เล็กๆนี่ก็สวยมากเลยเห็นไหมครับ จุดด่างขาวก็จุดขาวนี่ก็มีเยอะมากเห็นไหมครับจุดขาวก็มีเยอะมาก เห็นไหมครับลุงพรเพิ่งลงนะลุงพรเพิ่งลงแก้วเมื่อกี้เพราะว่าลุงพรเอามากลับมาก็แช่น้ำเอาไว้นะครับกลับมาแช่น้ำเอาไว้ ให้เขาฟื้นก็กินน้ำไปหนึ่งคืนเดี๋ยวพอล้างดินออกให้ดูนะครับ ผมจะล้างดินออกให้ดูเห็นไหมครับ สวยมากเลยเห็นไหมครับ จุดเด่นของเขา อยู่ที่จุดสีขาว นะครับจุดเด่นของเขา สวยจริงๆเลย ลุงพรก็ไม่รู้จักนะครับ โอเคนะครับ นี่ก็ถ้าใครสนใจก็ลองทักเข้ามาดูนะครับทักเข้ามาดูลุงพรก็เจอมาเมื่อวาน นะครับเจอที่น้ำตก พลไม่ก็จะได้เจอหรอกนะต้นแบบนี้ส่วนมากจะเจอแบบต้นเขียวๆแบบนั้นมากกว่า แต่ว่าก้านเขียวด้วยนะครับมีทั้งก้านเขียวก้านแดงนั่นแหละเนาะ แต่ว่าก้านแดงนี่มันหายากนะครับไอ้แบบนี้ลุงพรไม่เคยเจอเพิ่งเจอมาเมื่อวานนี้เองนะครับพอดีเมื่อวานลุงพรไปเที่ยวป่ามาฝนตกไม่ได้ทำคลิป รีบกลับ ก็เลยเก็บมากลับมากลางฝนนะครับ ฝนตกนะครับช่วงนี้เพื่อนๆก็ระวังกันหน่อยนะครับไม่สบายโควิดนะครับ โควิดกำลังระบาดเยอะมากเลยตอนนี้นะครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ จงอางนะครับจงอางต้นไหนแหละอ๋อนี่ จงอางต้นนี้ดูเห็นไหมครับ เหมือนว่าเขาจะด่างนะครับ ดูเหมือนว่าเขาจะด่างด่างอะไรทั้งสองใบนะครับอันนี้มันเป็นเง่าที่ว่าตัดตัดยอดลงบนยกยอดไปนะครับ แต่อันนี้มันอยู่ในสวนยางที่ว่าลุงพลเก็บมากลับกลับมาเหมือนกันเมื่อวานต้นแดงนะครับต้นแดง กองพรยกยอดเข้าไปแล้วก็ทีนี้ ก็ให้มาสองสองต้นเลยนะครับแตกมาสองข้างสองต้นก็เหมือนกันครับดูเหมือนว่าเขาจะด่างๆนะครับ ก็ยังยังยังรอต่อยังรอต่อนะครับอันนี้ยังรอต่อ ถ้าเป็นด่างเนี่ยสวยมากเลยด่างเหลืองนะครับด่างสีเหลืองนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งที่พรเจอนี่ครับ นี่ก็เป็นไม้ด่างนะครับ เป็นไม้ด่าง เออต้นอะไรนั้นพรก็ ไม่ค่อยจะรู้จักเนาะ พรไม่ค่อยจะรู้จักเหมือนกันต้นนี้ มันคือต้นอะไร ถ้าใครรู้จักก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าเขาด่างนะครับเขาด่างเขาด่าง เห็นไหมครับ เห็นด่างด่างดูต้นนี้ก็เหมือนกัน ต้นนี้สงสัยว่ามันจะไม่รอดแล้ว มันตัดไม่มีรากนะครับมันไม่รากพอเรากลับมามันไม่รากไม่มีรากอยู่นะครับเห็นไหมครับแต่ว่าเขาก็ด่างสีสวยอยู่ด่างเหลืองๆอยู่นะครับ ด่างเหลืองๆอยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็อีกตัวหนึ่งที่บอลเจอมาเมื่อวาน นะครับ ไม่ใช่อีกตัวแหละหลายตัวแหละแต่ว่าให้ดูทีละตัวนะครับ ปุดนะครับ ปุดลายเห็นไหมครับ โอ้สวยมากเลยตัวนี้สวยมากเลยปุดลายตัวนี้ มันมีอยู่ทั้งหมด ประมาณห้าต้นนะครับเดี๋ยวต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ต้นใหญ่ๆนี่สวยมากเลยต้นแม่เขาแต่หลวงพ่อก็ไม่ได้เอานะหลวงพ่อเอาแค่ต้นเล็กกลับมาสองต้นเองนะครับเอากลับมาแค่สองต้นนี้หนึ่งต้นนะครับ นี้หนึ่งต้นแล้วก็นี้หนึ่งต้น นะครับหลวงพ่อกลับมา เดี๋ยวต้นแม่ต้นแม่เดี๋ยวหลวงพ่อจะให้ดู หน้าปกหน้าปกคลิปนะครับเดี๋ยวพอเอาถ่ายต้นแม่เอาเอาต้นแม่ลงทำเป็นหน้าปกนะครับเพราะหลวงพ่อได้ถ่ายต้นแม่เอาไว้ แต่ว่าทำคลิปไม่ได้เพราะฝนมันตกรีบนะครับ โอเคครับ ถ้าใครสนใจก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดู นะครับ ให้กันง่ายๆเลยนะครับ ให้กันง่ายๆเลยนะครับตัวนี้ เพราะว่าสวยหายากอยู่ แต่ว่าหลวงพ่อเคยเลี้ยงแล้วนะวันก่อนหลวงพ่อเคยเลี้ยงแล้ว เขาให้ลูกมาด่างเหมือนกันนะครับลาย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 เหมือนกันนะครับเขาให้ลูกมาลายเหมือนกันหลวงพ่อเคยเลี้ยงต้นหนึ่ง ที่ให้ลูกมาหลายต้นเลยวันนั้น ก็หลวงพ่อก็ แยก แยกหลวงพ่อเอาไปเก็บไว้ในร่มทีนี้หลวงพ่อก็ลืม ลืมไม่ได้รดน้ำนะครับลืมไม่ได้รดน้ำเพราะต้นไม้มันเยอะเกินแล้วมันอยู่ในบ้าน แห้งตายเลย แห้งตายเลยนะครับทีนี้หลวงพ่อก็ไปเจอมาใหม่ ไปเจอมาใหม่เมื่อวานนะครับแต่วันนี้หลวงพ่อก็เลยเอาลงกระถางไปแล้วนะครับลงกระถางกันแล้ว ถ้าใครสนใจก็ลองทักมาดูนะครับควรจะส่งทั้งกระถางนี้เลยนะครับส่งทั้งกระถางเลยเพราะว่ามันหลวงพ่อก็ได้จำเอาไว้แล้วมันรากมันจะจะเดินดีแล้วนะครับ อันนี้ไม่กี่วันเขาก็ให้หน่อนะครับตัวนี้ให้หน่อเร็วให้หน่อเร็วกว่านะครับให้หน่อเร็วกว่าต้นด่างด่างเหลืองนะครับให้หน่อเร็วกว่าต้นนี้อีกครับต้นนี้หลวงพ่อเลี้ยงอยู่หลายเดือนแล้ว ประมาณสามเดือนน่าจะได้แต่ก็ยังไม่เคยให้หน่อเลยครับต้นนี้ต้องลุ้นหน่อลุ้นหน่อต่อ แต่ต้นนี้ ไม่กี่วันนะครับไม่กี่วันพอละพอต้นเขาแข็งแรงเดี๋ยว เขาก็ให้หน่อเลยแล้วตายเขาไม่ตายหรอก เขาเป็นเง่าอยู่นะครับเขาเป็นเง่าเป็นเง่าเหมือนกับว่าอะไร ต้นขา นะครับ เป็นเง่าเหมือนกับขาเลย เป็นเง่าเหมือนกับขาเดี๋ยวก็แตกขึ้นมานะครับ ไม่กี่วันพอรากก็เดินเดี๋ยวเขาก็ขยายหน่อขึ้นมา ตัวนี้ให้หน่อเร็วนะครับ ต้นก็เป็นสีแดงด้วยนะครับ ต้นเป็นสีแดงสวยอยู่ สวยสวยสวยมากเลย สวยมากเลยครับ แต่ถ้าต้นที่ว่าไม่ด่างแบบนี้ก็จะไม่มีสีแดงครับ ต้นก็จะเป็นสีเขียว นะครับ ต้นก็จะเป็นสีเขียว ถ้าต้นที่ไม่ไม่ไม่มีลายนะครับ ต้นที่ไม่มีลายแบบนี้ ต้นก็จะเป็นสีเขียวที่ลุงพรเจอมาเมื่อวาน มันก็มีนั่นแหละ ที่ว่าต้นต้นต้นแม่มันด่างที่ว่าลูกออกมาไม่ด่างมันก็มีอยู่นะครับ มันก็มีอยู่ แต่ว่าต้นที่ด่างมันก็มี นะครับ มันมีทั้งด่างและมีทั้งลายนะครับ มีทั้งลายและไม่ลาย มันน่าจะเป็นน่าจะเป็นปุดคล้า น่าจะเป็นเป็นปุด ม้าลายเนาะ ลุงพรคิดว่า เออ ลุงพรก็ไม่ได้ตั้งชื่อนะ แต่ว่าลองตั้งชื่อดู น่าจะเป็นปุดม้าลาย นะครับ ปุดม้าลายหรือปุดหางปลานะโอ้ปุดหางปลานี่ไม่น่าจะใช่ เพราะคล้าหางปลานี่มันจะไม่ใช่เป็นแบบนี้นะครับ น่าจะเป็นปุดม้าลายมากกว่า ถ้าดูกัน เห็นไหมครับ เออผมตั้งชื่อเลยดีกว่าเนาะผมตั้งชื่อเป็นปุดม้าลายดีกว่านะครับ อันนี้คือปุดม้าลายนะลุงพลตั้งชื่อ แต่ว่าชื่ออะไรนั้นที่เคยรู้จักก็ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับ นะครับ ลองคอมเมนต์เข้ามาดู แต่นี้ลุงพลจะตั้งชื่อว่าปุดม้าลายนะครับ เออเท่าตาตาสมกับชื่อดี สมกับชื่อดีลุงพลว่า เนาะ มันมันน่าจะชื่อนี้แหละ มันจะสมกัน นะครับ แต่ว่าสวยจริงๆนะครับ สวย ยอดยอดอ่อนนี่จะเป็นสีแดงเหลือง เป็นสีเหลืองนะใบพืชใบเป็นสีเหลือง แล้วก็มีลายนี่สีแดง โอ้สวยมาก สวยมากเลย เดี๋ยวลุงพลให้ดู พอดี เมื่อวานไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ เดี๋ยวลุงพลจะทำเป็นรูปหน้าปกให้ดูนะครับ เพราะเมื่อวานลุงพลได้แค่ถ่ายแล้วก็ฝนตกก็เลย ได้แค่ถ่ายรูปก่อนนะครับ แต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายคลิป เพราะฝนมันตก ผมก็เลยต้องเก็บโทรศัพท์นะครับ เก็บโทรศัพท์แล้วก็ รีบกลับนะครับรีบกลับ แล้วก็ มีอีกตัวหนึ่งนะครับ มีอีกตัวหนึ่ง อ่า พญาจงอางอีก นะครับ พญาจงอางต้นนี้ เขามีอยู่สี่ใบ นะครับ พญาจงอางต้นนี้มีอยู่สี่ใบ ต้นสีขาวนะครับ ต้นก็จะเป็นสีขาวเห็นไหมครับ ก็มีเกล็ดเหมือนเกล็ดงูนะครับ มีเกล็ดเหมือนเกล็ดงู แต่ว่าเขามีพิเศษนะครับ พญาพญาพญาจงอางต้นนี้เขามีพิเศษ เห็นไหมครับ พิเศษยังไง เขาด่างมิ้นครับ เห็นไหมครับ ก็ด่างมิ้นมาเลย ทั้งสี่ใบ เห็นไหมครับ ทั้งสี่ใบเลย มันแปลกแปลกตรงที่ว่ามันด่างมิ้น อันนี้ใบสุดท้ายเพื่อนใบโตหน่อยเนาะใบน้องใบน้องเพื่อน เห็นไหมครับ ไอ้ที่ไอ้ที่ไม่มิ้นก็มีอยู่นะนิดเดียว ที่เหลือนี่มิ้นหมดทั้งใบเลย เต็มพื้นใบเลยคือมิ้นหมด นะครับ มีแต่จุดนี้จุดเดียวที่ว่าเขาไม่ได้ด่างก็ไม่ได้มิ้นแต่ก็ธรรมดาอยู่แล้วนะไม้ด่างมันมันด่างไม่หมดทั้งใบหรอก นอกจากว่าเปลือกเปลือกก็ยังไม่หมดอีกนะครับ เปลือกก็ยังไม่หมดนี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็เหลือนิดนึง นะครับ เหลือนิดนึง แต่ใบนี้ก็มีเหลือเป็นบางส่วนเหมือนกัน นะครับ มิ้นขาวนะครับไม่ใช่มิ้นเหลืองมิ้นขาวนะครับ ตำบลคิดว่าน่าจะกลายเผือกได้เนาะ ไม่แน่นะเลี้ยงเลี้ยงไปน่าจะอาจจะกลายเผือกก็ได้นะครับ ด้านหลัง ก็เขียวอ่อนๆนะครับไม่เข้มนะครับ เพราะว่าใบพื้นใบก็จะเป็นด่าง ด่างมิ้นไปแล้วนะครับ ครับสวยมากเลยครับต้นนี้สวยมากเลยแต่ว่าต้นมันโค้งหน่อยเนาะเพราะว่ามันเมื่อวานคนไปเจอ มีไม้ทับอยู่ไงมีอะไรไม้ทับอยู่ก็เลยต้นเขา โก่งไปปอนก็เอามาถูเอาไว้ครับถูเอาไว้ไม่ใช่ว่าเขาล้มไม่ใช่นะเดี๋ยวเขาปอนจะบีบให้เขามันตรงขึ้นนะครับ บีบให้ตรงขึ้นแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวรอรอหนอใหม่ดีกว่า ใช่ไหมมีไม่ใช่รอหนอรอหลอดใหม่ หลอดใหม่เดี๋ยวก็ขึ้นตรงมาเองนะครับ นี่ก็เอาไปเปลี่ยนเป็นลงกระถางใหญ่ แล้วเวลาปลูกนะครับ ให้ปลูกหัวไปนิดหน่อยนะครับอย่าฝังให้หมดถ้าฝังหมดนี่เขาจะเปื่อยนะครับจงอางนี่จงอางนี่ต้องปลูกหัวนะครับถ้าปลูกหัวนี่เขาจะไม่เปื่อย นะครับแล้วเวลาปลูกก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นไปได้นี่อย่าใส่ขุยมะพร้าวเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ชอบชื้น นะครับถ้าชื้นนี่เขาหัวเขาจะเปื่อย นะครับ หัวเขาจะเปื่อย นี่คือจงอางด่างมิ้นนะครับจงอางด่างมิ้น เออ คลิปนี้จะแจกต้นอะไรอีก จะแจกต้นอะไรอีก จะแจกต้นอะไรคลิปนี้จะแจกต้นอะไร เพื่อนๆว่ายังไงครับจะแจกต้นอะไรดี เออเดี๋ยวพอหาดูก่อนฮะอ๋อแจกต้นนี้ เออใช่ใช่ใช่พอเจอมาอีกต้นหนึ่งนะครับ ลืมแล้วลืมแล้ว นี่ครับ ไทรด่างทอง เห็นไหมครับ นี่คือต้นไทรนะครับต้นไทร ต้นไทรแต่ว่าเขาด่างเป็นสีทองเห็นไหมครับสวยมากเลยครับสวยมากเลยครับ แต่ว่าเขาด่างก็ด่างไม่เป็นพื้นเนาะก็ด่างไม่เป็นพื้นก็ด่างไม่เยอะแต่ว่าเขาแต่ใบสุดท้ายเขาจะด่างเยอะ เห็นไหมครับ ใบสุดท้ายเขาจะด่างเยอะ ก็มันน่าจะเป็น คนที่ว่าน่าจะเป็นด่างทองมากกว่านะ เห็นไหมครับ อันนี้พลก็เจอมาเหมือนกัน ก็ไปเก็บดู นะครับ นะครับโอ้มีสายเข้าต้องขอไปเพื่อนๆด้วยนะครับผมได้ตัดทิ้งไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ และที่เจอมาอีกหนึ่งต้น เจอมาอีกหนึ่งต้นนะครับ ไหนแล้วไหนแล้วโอ้มันต้นมันเล็กเกินต้นมันเล็กเกินมองไม่ค่อยเห็น สวยนะครับ สวยมากเลยครับต้นนี้เห็นนะครับ โอ้ด่างเหลืองนะครับ เห็นนะครับ อันนี้คือด่างเหลือง เป็นหญ้านะครับ นี่เป็นหญ้าเล็กๆ เห็นไหมครับ หญ้าด่างก็มีนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่มี เห็นไหมครับอันนี้หญ้าด่างเหลืองแต่ต้นนี้ด่างขาวเห็นไหมครับ ต้นนี้ด่างขาว ต้นนี้ด่างเหลืองเห็นไหมครับ เออ ก็สวยดีสวยดีอยู่สวยดีอยู่ เห็นไหมครับ มันมีทั้งสองด่างเห็นไหมครับ เหลืองต้นหนึ่งขาวต้นหนึ่ง ถ้าดูต้นนี้ ต้นนี้ก็ขาว แต่จริงๆแล้วมันคือต้นเดียวกันนะครับจริงๆแล้วมันคือต้นเดียวกันแต่นี่ลุงพลกำลังชำ เพราะว่าเขาสูงขึ้นมาเขาให้รากเห็นไหมให้รากลุงพลก็เอาแก้วมารองรับเอาไว้เพื่อขยายพันธุ์เลยลุงพลก็ตัดตัดขยายพันธุ์ได้เดี๋ยวต้นนี้ต้นแม่เขาก็แตกใหม่ขึ้นมานะครับ เอามาขยายพันธุ์นะครับ โอเคนะครับ ลุงพลว่าคลิปนี้ลุงพลจะแจก ไอ้ต้นนี้ดีกว่าเนาะ อ่า เอาต้นนี้แหละ ไอ้ต้นนี้ อ่า ลุงพลแจกต้นนี้แล้วกัน นะครับ ลุงพลแจกต้นนี้แล้วกัน ลุง นะครับ ลุงพลแจก ลุงพลแจกต้นนี้แล้วกันนะครับ หนึ่งต้น เอาสองต้นดีกว่าสองต้นดีกว่า เอาเอากันง่ายเลยเอาต้นใบเขียวหนึ่งต้นนะครับ พลแจก วันนี้เก็บก่อนเก็บก่อน มันเกะกะ อันนี้ อันนี้ อ่าบีโกเนียนะครับ อันนี้บีโกเนีย ต้นก้านแดงใบเขียว นะครับ ก้านแดงใบเขียวหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็ บีโกเนีย ก้านแดง ใบแดงอีกหนึ่งต้น มันจะออกแดงดำมากกว่านะเขียวเขียวเขียวอะไรไม่รู้พอบอกไม่ถูกแล้วอมแดงอมเขียวเขียวอมแดงนั่นแหละ แต่ว่าด้านหลังใบเขาก็สีสวยอยู่แล้วก็หน้าใบก็สีเหมือนกำมะหยี่เลยนะครับมันสะท้อนแสงได้นะครับเวลามันแห้งมันจะสะท้อนแสงนะครับ ลุงพลลุงพลเห็นเมื่อเมื่อเมื่อเช้านะครับมันแห้ง มันก็สะท้อนแสงอยู่นะครับ อันนี้ด้านหลังใบสีเขียวนะครับ แต่ตัวนี้เขาไม่เขียวนะครับ เห็นไหมครับ สวย โปรเจกต์สองต้นนี้แต่ต้นนี้ราคาดีกว่า <laughs> นะครับต้นนี้ราคาแพงกว่าต้นนี้ราคาอาจจะไม่แพงเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า มันก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละเนาะมันอยู่ในตระกูลบีโกเนียเหมือนกันเพียงแต่ว่าใบเขาสีเขียวกับสี สีแดงนี่มันต่างกันแค่นั้นเองนะครับ อ่าคลิปนี้บีโกเนียสองต้น นะครับ เดี๋ยวลุงพลจะแจกวันที่ยี่สิบ นะครับ วันที่ยี่สิบนะครับ ลุงพลจะแจกวันที่ยี่สิบสองต้นนี้นะครับ หรือว่าใครสนใจไม่อยากลุ้นก็ซื้อเลยก็ได้ โอเคลุงพลให้นะครับ กระถางละหนึ่งร้อยบาทพร้อมส่งนะครับ นะครับ แล้วก็ เออต้นนี้อีกต้นหนึ่งที่ผมเก็บกลับมาเมื่อวานแต่ต้นนี้ไม่ไม่รู้จะรอดไหม นะครับเดี๋ยววันที่ยี่สิบนี้รู้แหละว่าเขารอดหรือไม่รอด ถ้ารอดเอาพิเศษเลย ให้ต้นนี้ไปอีกต้นหนึ่งเป็นสามต้นนะครับวันที่ยี่สิบนี้นะครับสามต้น นะครับวันที่ยี่สิบนี้สามต้นนะครับ นี่หนึ่ง สองสามบีโกเนียเขียวหนึ่งต้นบีโกเนียแดว บีโกเนียแดงหนึ่งต้น แล้วก็ไม้ป่าด่างอีกหนึ่งต้นไหนนี่ด่างอะไรแบบนี้มันจับเผือกไปแล้ว ไม่เป็นไรโอเคลุงพลให้ต้นนี้แหละถ้าไม่เขาต้นนี้ไม่รอดไม่ติดในลุงพลจะเอาต้นอื่นให้พอพลก็พอมีอยู่สองสามต้นนะครับพอมีอยู่สองสามต้น เดี๋ยวลุงพลจะส่งให้ไปเลยนะครับเอาต้นแบบนี้ไปหนึ่งต้นแล้วก็อันนี้หนึ่งต้นหนึ่งหนึ่งต้นเป็นสองต้นนะครับเดี๋ยวลุงพลจะเก็บรักษาไปให้วันนี้วันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ วันนี้วันที่อะไรไอ้ยัด ไอ้ยัด ไอ้ยัดวันนี้ที่หกไหม เออวันนี้วันที่หกเลยนะเหลืออีกสิบสี่วันนะครับเหลืออีกสี่วัน รีบๆเลยครับรีบๆเลยคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับวันที่ยี่สิบนี้แจกแน่นอนสามต้นนะครับ วันที่ยี่สิบนี้แจกแน่นอนสามต้นสวยๆนะครับ ถ้ามีต้นอื่นคลิปอื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่แต่คลิปนี้แจกวันที่ยี่สิบ นะครับ บีโกเนียใบเขียว บีโกเนียใบแดงแล้วก็ไม้ป่าด่างหนึ่งต้นนะครับ ด่างสวยนะครับด่างสวย ถ้าต้นนี้ไม่รอดเดี๋ยวต้นนู้นก็มีอยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งให้นะครับต้นนี้ก็ส่งเออโอเคต้นนี้ดีกว่าต้นนี้น่าจะรอดนะครับต้นนี้น่าจะรอดเดี๋ยวส่งให้ต้นใหญ่นี้ไปเลย นะครับเอาให้ต้นนี้เลยนะครับไปลุ้นกันนะครับสามคนสามต้นนะครับสามต้น ไอ้ต้นนี้มันเล็กเกิน ต้นเล็กเกินในนี้ผมพอเลี้ยงไว้ดูเล่นดีกว่านะครับ มันเล็กเกิน โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามนะครับ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลย คอมเมนต์ชื่อใต้คลิปมาเลยนะครับ เดี๋ยวพลจัดจับฉลากส่งให้อีกนะครับ มีสามต้นนะครับบีโกเนีย ก้านเขียวใบเขียวกับใบแดงแล้วก็ไม้ป่าด่างหนึ่งต้นนะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลุงพรว่า จบแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับสั้นๆ โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ